แนะนำนักปรัชญา Friedrich Nietzsche และแนวคิดยอดมนุษย์ ใครคือ Friedrich Nietzsche สรุปชีวิตและงาน นักปรัชญาผู้ปฏิวัติ Friedrich Wilhelm Nietzsche เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม คศหนึ่งแปดสี่สี่ ในหมู่บ้านเรคเคิล ใกล้กับเมืองไลพ์ชิช ในมณฑลซัคเซิน ราชอาณาจักรปรัสเซีย เป็นนักปรัชญา นักวิจารณ์วัฒนธรรม คีตกวี นักกวี ปราชญ์ภาษากรีกและละติน และนักนิรุกติศาสตร์ชาวเยอรมันผู้ทรงอิทธิพลในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งงานเขียนของเขามีอิทธิพลอย่างมากต่อปรัชญาตะวันตก วรรณกรรม การเมือง ศิลปะ และองค์ปัญญายุคใหม่อย่างล้นหลาม เขาเริ่มทำงานเป็นนักนิรุกติศาสตร์คลาสสิกก่อนจะผันตัวมาเป็นนักปรัชญา นิทเช่เป็นอาจารย์นิรุกติศาสตร์ที่อายุน้อยที่สุดของมหาวิทยาลัยบาเซิลในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี เขาลาออกในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ด้วยปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ต่อมาในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นิทเช่ในวัย สี่สิบสี่ ปี ทุกข์ทรมานจากอาการป่วยจนสภาพจิตใจย่ำแย่ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ใช้ชีวิตภายใต้การดูแลของมารดาและพี่สาวของเขาจนเสียชีวิตในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อย เขาเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ศาสนา ศีลธรรมดั้งเดิม และวัฒนธรรมยุโรปอย่างลึกซึ้ง ผลงานเด่นและความสำคัญ Thus Spoke Zarathustra นำเสนอแนวคิดยอดมนุษย์ Beyond Good and Evil วิพากษ์จริยธรรมแบบดั้งเดิม On the Genealogy of Morality วิเคราะห์รากฐานของศีลธรรมและพฤติกรรมมนุษย์ แนวคิด Ubermensch ยอดมนุษย์ คืออะไร การก้าวข้ามขีดจำกัด Ubermensch หรือยอดมนุษย์ ไม่ใช่การเป็นมนุษย์ที่เหนือกว่าผู้อื่นทางกายภาพ แต่เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ปัจจุบัน ทั้งในด้านศีลธรรม ความคิด และความเชื่อ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ นิทเช่มองว่ายอดมนุษย์คือเป้าหมายที่มนุษย์ควรจะมุ่งไป เป็นการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ การเป็นมนุษย์ที่ไม่หยุดพัฒนาตนเอง สู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงและสมบูรณ์ ผู้สร้างคุณค่าใหม่ ยอดมนุษย์คือผู้ที่สามารถสร้างคุณค่าและจุดมุ่งหมายของตนเองขึ้นมาใหม่ โดยไม่ยึดติดกับคุณค่าทางศีลธรรมที่สังคมกำหนดไว้ รากฐานของแนวคิด ความตายของพระเจ้าและเจตจำนงแห่งอำนาจ ความตายของพระเจ้า นิเช่ประกาศว่าพระเจ้าตายแล้ว ซึ่งหมายถึงการสิ้นสุดของความเชื่อแบบดั้งเดิมและค่านิยมทางศาสนาที่เคยเป็นรากฐานของสังคมตะวันตก นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าของการมีอยู่ และสร้างความหมายชีวิตใหม่ด้วยตนเอง เจตจำนงแห่งอำนาจ Will to Power เขาเสนอว่าแรงขับเคลื่อนพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตคือเจตจำนงที่จะเพิ่มพูนอำนาจ ไม่ใช่เพื่อการอยู่รอดเท่านั้น แต่เพื่อการเติบโต การเอาชนะ และการสร้างสรรค์ นี่คือพลังงานที่นำไปสู่การเป็นยอดมนุษย์ ลักษณะของยอดมนุษย์ การเอาชนะตนเองและการสร้างคุณค่าใหม่ อิสรภาพจากศีลธรรม ยอดมนุษย์ปลดปล่อยตัวเองจากศีลธรรมแบบฝูงชน และสร้างหลักเกณฑ์ทางจริยธรรมของตนเอง การเอาชนะตนเอง พวกเขาเป็นผู้ที่เอาชนะข้อบกพร่อง ความอ่อนแอ และความกลัวภายในจิตใจเพื่อไปสู่ความยิ่งใหญ่ ผู้สร้างคุณค่า แทนที่จะยึดติดกับคุณค่าเก่าๆ ยอดมนุษย์เป็นผู้สร้างสรรค์คุณค่าใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตและมนุษยชาติ ความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ พวกเขามีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากและความไม่แน่นอนของชีวิต ยอดมนุษย์ในบริบททางสังคมและวัฒนธรรม แรงบันดาลใจเพื่อการเปลี่ยนแปลง แนวคิดยอดมนุษย์ของ Nietzsche ไม่ได้หมายถึงการสร้างชนชั้นปกครองที่เหนือกว่า แต่เป็นการเป็นแรงบันดาลใจให้แต่ละบุคคลก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้น เขาเชื่อว่าวัฒนธรรมจะรุ่งเรืองได้เมื่อมีบุคคลที่กล้าคิดนอกกรอบและสร้างคุณค่าใหม่ๆ ตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น นักสร้างสรรค์ผู้แหวกกรอบเดิมและสร้างแนวคิดใหม่ บุคคลที่เอาชนะอุปสรรคชีวิตและกำหนดเส้นทางของตนเอง ผู้ที่พัฒนาตนสม่ำเสมอจนสร้างมาตรฐานใหม่ในสาขาของตน ข้อวิพากษ์วิจารณ์และผลกระทบของแนวคิดยอดมนุษย์ การตีความผิด แนวคิดนี้ถูกตีความผิดบ่อยครั้งว่าเป็นการส่งเสริมลัทธิเหนือมนุษย์ สุพรีมาซิสต์ หรือเป็นฐานให้กับแนวคิดฟาสซิสต์ การขาดมนุษยธรรม บางคนวิจารณ์ว่าแนวคิดยอดมนุษย์อาจนำไปสู่การละเลยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเน้นที่ผลประโยชน์ส่วนตนมากเกินไป อิทธิพลต่อความคิด อย่างไรก็ตาม แนวคิดนี้ก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อนักคิด นักเขียน และศิลปินจำนวนมากในการสำรวจศักยภาพของมนุษย์และการสร้างสรรค์ สรุปและประเด็นสำคัญ แรงบันดาลใจจาก Nietzsche สู่ชีวิตปัจจุบัน สร้างสรรค์คุณค่า กล้าที่จะตั้งคำถามต่อค่านิยมที่มีอยู่ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่มีความหมายสำหรับตนเอง เอาชนะตนเอง พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เผชิญหน้ากับความท้าทายและก้าวข้ามขีดจำกัดส่วนตัว ค้นหาความหมาย แสวงหาความหมายและจุดมุ่งหมายในชีวิตอย่างไม่หยุดยั้ง แทนที่จะรอให้ผู้อื่นกำหนดให้ รับผิดชอบต่อชีวิต และยอมรับว่าเราเป็นผู้สร้างชีวิตของเราเอง และรับผิดชอบต่อการเลือกและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น แนวคิดยอดมนุษย์ของ Nietzsche ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราทบทวนศักยภาพของมนุษย์และแสวงหาชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น